สวัสดีท่านที่รักการตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาที่ประตู ระบายน้ำคลองบึงบอระเพ็ดเช่นเคยนะฮะ ตอนนี้น้ำเหนือไหลบ่าลงมามากเลยครับ แม่น้ำน่านก็ ขึ้นมาราวๆเมตร น้ำบึงบอระเพ็ดก็เยอะครับตอนนี้ ก็เดี๋ยว จะเป็นไงก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองเหยื่อวิปเช่นเคยนะฮะ ลองดู ว่าจะมีตัวไหม เดี๋ยวผมลองแกว่งๆหน้าบานดูก่อนเลยฮะ อุ้ยอุ้ย สองทีแล้วพี่ไม่อยู่เมื่อกี้มีโฉบครับแปบ ใช่ใช่แปบใหญ่ด้วย บับบับบับเลยเมื่อกี้ไม่โดน แต่น้ำมันวนงี้สวยนะ เดี๋ยวก็ตายเนี่ยถ้าน้ำแม่น้ำสูงกว่านะ พี่บอมโดนแล้วครับ เอาจนได้ปลากระสูบ เดี๋ยวผมข้ามไปคีบให้พี่ นั่นแหละผมบอกแล้วมันขึ้นข้างหัวเสาเลยให้พี่ตียัดอะ พี่ผมว่าอย่ายกเลยหลุดแน่ เหมือนผมอะ ใช่แหละตัวที่ไล่ๆอะ
มีแต่ปลารุ่นนี้ ไม่เข้าใช่ไหม
เดี๋ยวไม่
วางมือ ยกได้ไหม
แป๊บนึงจับให้มันนิ่งๆไง ไม่
ยกก็ได้มั้ง
โดนใต้คางมันจะหลุดจะดิกลัวจะหลุดตอนยกเลย
โอ้ยตัวเบ็ดตัวเบ็ด
นี่ครับผลงาน โอเคครับ เดี๋ยวถ่ายรูป เดี๋ยวลองเป็นปลั๊กของสาย30ดูนะ โฉบเมื่อกี้ไม่โดน โฉบไปโฉบมาไม่โดน กัดแบบเหยื่อกระโดดขึ้นมาเลยอะตัวอย่างนี้เลย ไม่อยู่ มันไม่กัดเบาจังวะ อุ้ย กระสู้พี่มาอีกแล้วตามเมื่อกี้ตามเหยื่อผมมาพอมาถึงนี้ปุ๊บมันเห็นผมปุ๊บมันถอยมันทิ้งตัวไปนู่นเลย กระสูบกระสูบ น่ะเห็นไหม มันตามมันนะมันตามเหยื่อมาสองรอบแล้วเมื่อกี้ก็ตามแต่ยกก่อนไงมันเลยไปลอยตรงนู้นแทน เอาละเอาละ นี่ไงพอพูดปุ๊บโดนเลย เอา <laughs> หลุดอีก เบรกก็ปรับออกแล้วนะเมื่อกี้กัดนี่เบรกออกเลยนะ ตั้งให้ออนอีกเอ้า เมื่อกี้แปบ บอกว่าพี่เล่นสายในผมก็เล่นสายนอกนี่แหละ เนี่ยโดนอีกแล้วเนี่ยไม่อยู่ เนี่ย กัดไม่ค่อยจะอยู่อ่ะ อือหือ อือหือ ใช่เดี๋ยวมันต้องพลาดมั่ง
นี่ไงโอ้โห เอาเนี่ยกัดถึงขนาดเบรกออกอ่ะ โอ้โหผมอุตส่าห์ตั้งเบรกแบบหวานเลยนะแต่ก็ไม่ได้แบบหวานเจี๊ยบอ่ะ ตัว4 นิ้วทั้งนั้นเลยที่กัดอ่ะ นั่นแหละเดี๋ยวมันไม่เล่นสายนอกกับสายในอ่ะ ดีไหมพี่นอกผมในอ่ะไอพี่ไหนผมนอก อ๋อซาบิกิ เอาเลยพี่ ปลาแปบเพียบ โอ้โห ฮะ เคาะ เพราะว่าไอ้แปบมันชอบเคาะไง ยังไม่ได้เอาวิปพี่เอาไอ้นี่แหละบัคนี่แหละ แต่เริ่มมีกระสูบเดี๋ยวจะเอาวิปแล้ว นี่ไง อยู่แล้วครับโอ้โห สองรอบแล้วอะตัวอย่างนี้เลยอะ โอ้โห แล้วเบ็ด VMC อะเนี่ย อะไรวะ ตัวยาวเป็นศอกเลยอะพี่เมื่อกี้อะ ตัวยาวเป็นศอกอะ คือไม่รู้จะหวานยังไงแล้วเบรกอะ เนี่ยผมเคาะปุ๊บเบรกออกตลอดอะคือว่าหวานจะจัดแล้วอะ ไม่ใช่ครับมันกัดไม่อยู่ ถ้ากัดอยู่ยังไงก็อยู่พี่ แสดงว่าปลั๊กไซส์นี้เป็นไซส์แบบของมันเลยเนี่ย โอ้ยโดนอีกแล้ว ยกแล้วคันนี้ <laughs> ไม่งั้นไม่ได้อ่ะต้องรีบยกอ่ะ คือแบบหลุดก็หลุดอ่ะ <laughs> หลุดจริงด้วย <laughs> โอ้ท่านผู้ชม มันคือไอ้ซิวอ้าวครับ ผมนึกว่าเป็นปลาแปบครับ นี่ครับท่านผู้ชม อุ้ยหลุด นี่ครับท่านผู้ชม มันคือปลาซิวอ้าว ใช่ นี่ฮะ เดี๋ยวปลาไปเก็บเลยครับ ครับมาต่อครับในที่สุดก็ได้นะครับตัว <laughs> หลังจากพยายามมานาน ไม่อยู่ โดนแล้วครับท่านผู้ชม กระโดดเพงแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โหวิ่ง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 ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ นู่นครับดูครับวิ่งเข้าประตูน้ำโอ้โห ดูครับ รอบนี้เกี่ยวครับ ไม่ ได้กัดแต่เกี่ยวหลังดูความแรงของมันพี่ แต่ตัวที่ว่าแหละ เกี่ยวหลังเดี๋ยวไม่กล้ายกพี่ดูแม่งวิ่งสวนเข้าประตูน้ำเลยอะ ตื้อก่อนตื้อก่อน ไม่มันขี้ไม่ได้ปากมันเล็ก ดูค่อยๆเล่นกันกลัวมันหลุดไม่ใช่อะไรหรอก ตื้อก่อนตื้อก่อน <laughs> กลัวเดี๋ยวยกแล้วหลุดเดี๋ยวค่อยๆเล่นกัน ตื้อกันครับ นี่ครับท่านผู้ชม ในที่สุดก็เอาจนได้ โอ้ยเกี่ยวสองขอ นี่ครับแปบควาย ในที่สุดก็เอาจนได้ครับ กับผมบอก ว่าเบ็ดมันคมแต่มันโฉบไม่ค่อยโดน
ถ่ายรูปก่อนปะ
ถ่ายพี่แหละไม่ต้องถ่ายผมแล้ว อ๋อใช่ผมเห็นแล้ว แต่เมื่อวานก็มีคนไปยิงกระชากอยู่บนสันฝายแต่ตอนนี้น้ำมันล้นข้ามฝายไปเยอะแล้วครับเมื่อเช้าผมไปดูอยู่
แล้วเข้าทางแม่ไม่ให้เข้า
ถ้าเรือได้ครับตอนนี้ นี่ไงอีกแล้ว มาแล้วครับท่านผู้ชมเริ่มไหล มาแล้วครับท่านผู้ชมเริ่มไหลครับเริ่มไหล กระสูบไหมพี่อ๋อ ก็เดี๋ยวขอจบทริปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะ